มันก็ว่าไง หนังสือพิมพ์ว่าไง
ครับ
หนังสือพิมพ์ก็ออก มาว่าไง
ครับ อ่านให้ฟังเลยนะครับ
อ่านให้ฟังเพื่อหน้าไป
ครับ เขา ขึ้นต้นว่าอย่างนี้ครับ เขาบอกการจับประเด็นกรณีการจัดตั้งสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระพุทธศาสนา ในวงเล็บองค์กรมหาชน ขึ้นมาวิจารณ์นี้ขอบอกตามตรงว่ามิได้คิดจะคัดค้านหรือไม่เห็นชอบด้วยแต่ประการใด เพียงแต่ต้องการจะนำเสนอ เชิงวิพากษ์เพื่อให้เจ้าของพระพุทธศาสนาทุกคนได้ร่วมรับรู้โดยทั่วกันว่าอีกไม่ช้าไม่นานทรัพย์สินของพระพุทธศาสนา ทุกชนิดรวมทั้งสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เป็นของสงฆ์มาตั้งแต่อดีตจะถูกเปลี่ยนมือไปเป็นกรรมสิทธิ์ของคณะบุคคลเพียงกลุ่มเดียว โดยมีการตั้งชื่อให้คณะบุคคลนี้ว่าคณะกรรมการบริหารทรัพย์สินส่วนพระพุทธศาสนามีชื่อย่อว่าคทพส.ซึ่งคณะบุคคลชุดนี้จะมาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐมนตรีประกอบด้วยฆราวาสผู้ทรงคุณวุฒิฝ่ายนักการเมืองหนึ่งผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหนึ่งบรรพชิตผู้แทนมหาเถรสมาคมสี่และฆราวาสผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินการบัญชีและด้านกฎหมายอีกสี่ รวมแล้วจะมีสัดส่วนเป็นบรรพชิต4ฆราวาส6ซึ่งหากจะมีการประชุมเพื่อพิจารณาลงมติเห็นชอบกับการบริหารจัดการทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาในทิศทางใดความเห็นชอบของฝ่ายสงฆ์จะไม่มีทางเอาชนะความเห็นชอบของฝ่ายฆราวาสซึ่งมีจำนวนมากกว่าได้เลย ท่านผู้ ชม ผู้ฟังทั้งหลายครับทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาอันประกอบด้วยเงินสดพันธบัตรรัฐบาลที่ดินวัดร้างที่ธรณีสงฆ์ที่กัลปนาสิทธิทรัพย์สินอื่นๆทรัพย์ที่ติดอยู่ในที่ดินผืนนั้นเช่น อาคารตึกแถวโรงเรือนพืชไร่รวมทั้งหนี้สินใดๆที่มีอยู่เดิมจะต้องถูกโอนไปเป็นกรรมสิทธิ์ของ องค์การมหาชนนี้ในทันทีที่พระราชกฤษฎีกา จัดตั้งสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระพุทธศาสนา ในวงเล็บองค์การมหาชนพ.ศ. จุดมีผลบังคับใช้ พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้เขายกร่างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รอเข้าสู่ครม.เพียงครั้งเดียว จากนั้นก็จะส่งเข้าพิจารณาในคณะกรรมการกฤษฎีกา และจะกลับออกมาประกาศใช้ได้ในทันที และบัดนั้น ทรัพย์สมบัติของพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นทรัพย์ของสงฆ์ก็จะถูกเปลี่ยนมือไปเป็นขององค์กรมหาชนนั้นในทันที ใครอย่าได้คิดว่ามันเป็นไปได้ยากนะครับ ต้องคิดก่อนว่าครม.น่ะเป็นของใคร ใครเป็นใหญ่ในคณะกรรมการกฤษฎีกา จะว่าไปแล้วทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาทั้งหมดไม่ว่าที่วัด ที่วัดร้างที่ธรณีสงฆ์ที่กัลปนาโบสถ์วิหารเจดีย์ศาลาเสนาสนะสงฆ์หรือทรัพย์ทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่ได้มาจาก ผู้ภาวนากล่าวคำถวายให้ทั้งสิ้น เขาสร้างวัดบริจาคที่ดินกล่าวคำถวายแก่ใครถวายให้แก่สงฆ์ทั้งนั้น ดังนั้น ทรัพย์สินทั้งหมด ดังที่กล่าวแล้วนี้คือทรัพย์สินของสงฆ์เพื่อประโยชน์ของสงฆ์และเพื่อประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาเท่านั้น ใครก็ตามที่พยายามจะเอาทรัพย์ของสงฆ์ไปเป็นของตนหรือของหมู่คณะใดก็ตามย่อมเป็นการกระทำที่ผิดไปจากเจตนารมณ์ของผู้ ภาวนาถวาย ถ้าพระคุณเจ้ารูปใดยินยอมยกทรัพย์นั้นให้แก่คณะบุคคลก็จะต้องอาบัติเพราะทรัพย์เหล่านั้นมิใช่ทรัพย์ของตนและใช้อำนาจหน้าที่มีอยู่ของตนยกให้แก่ใครก็ได้ ไม่ได้ทั้งนั้น ทรัพย์ของสงฆ์คือทรัพย์ส่วนรวมของสงฆ์ทั้งมวลมิใช่เป็นทรัพย์ของพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งหรือเฉพาะคณะสงฆ์ใดอย่าเข้าใจผิด ถ้าจะมาเถียงกันว่าการจัดตั้งสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระพุทธศาสนาไม่ได้โอนทรัพย์สินเหล่านั้นไปเป็นของคณะบุคคลจะฟังไม่ขึ้น หรือจะมาเถียงว่าเพียงแต่จะนำไปจัดประโยชน์ให้แก่คณะสงฆ์ก็ยังฟังไม่ขึ้นเพราะผลประโยชน์ที่ได้รับจากการบริจาคจัดการทรัพย์สินเหล่านั้นส่วนใหญ่จะตกเป็นประโยชน์แก่บุคลากรในองค์กรมหาชนนั้นก่อน เศษที่เหลือจากนั้นหรอกจึงจะตกมาถึงพระสงฆ์ ตอบชาวพุทธให้ชัดๆถือว่า คุณจะจัดผลประโยชน์ให้แก่ใคร จบครับ
เนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว <coughs> ทางฝ่ายพระ ทางนี้ก็จะเริ่มออกไปประชุมที่ หลังจากกลับมาที่3เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ ก็มา หาเรานี่ก่อน มาที่นี่ก่อน ทางนี้ไกลก็จะไปประชุมกันที่โน่น ประชุมเรื่องนี้ เรื่องฟังไม่ใหญ่เลยเนี่ย มีแต่เรื่องจะกินจะกิน ไม่มีอะไรที่จะมาประดับพุทธศาสนาให้พอ สวยงามบ้างเลยออกมาแบบไหนแบบนั้นแบบนั้นเหมือนกันทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นออกมา ความสกปรกเรียกว่าเต็มตัวมาพร้อมกันเลยมองหาตัวคนไม่เห็น เห็นแต่ความสกปรก ออกมา แสดงกิริยาอาการออกมาใหญ่มีแต่ความสกปรกเลอะเทอะเลวทรามเลวร้าย เข้ามาป้ายพุทธศาสนาเพื่อทำลายพุทธศาสนาด้วยชาติด้วยชาติเดียวเท่านั้น เพราะงั้น พระที่อยู่ในป่าในเขาที่ท่านเรียนหลักธรรมวินัยและปฏิบัติเชิดชูพระพุทธเจ้าด้วยหลักธรรมหลักวินัย ตลอดมานั้นจึงอยู่ไม่ได้ต้องปรึกษากัน แล้วออกมา ประชุมกันเรื่องนี้ก็จะได้ เอาอีกแหละตอนนี้แหละ มีแต่ทั้งพระป่าเดือดร้อนไปหมดเวลานี้นะ พวกสกปรกนี่พอไปตีแล้วเถอะแล้วเถอะออกมาทำลายล้างผ่านไปหลาย เรื่องแล้วนะ ก็พระป่านั่น ไปชำระ เพราะทางนี้สะอาดนี่ทางโน้นสกปรกชำระมาโดยลำดับลำดา มาจนทั้งถึงขั้น อุปถัมภ์ศาสตร์สมเด็จสังฆราชนี่ก็กำลังอันนี้ขึ้นมาอีกยังจะมีอีกมากมายนะ อยู่อย่างนี้ พวกนี้ตั้งหน้าตั้งตาจะทำลายพุทธศาสนา ไม่ว่าเราไม่อยากว่าทางอ้อมทางตรงเลยออกมาแง่ไหนไม่จะพุ่งก็ไปหาทำลาย จะว่าอ้อมได้ยังไง ฟังแต่ว่าของสงฆ์ของพุทธศาสนา เอาไปยุ่งมายุ่งทำไมเอาไปเป็นส่วนของบุคคล มันมีอย่างหรือที่ไหนมา บุคคลก็มีกี่คณะกับคณะบุคคลเท่านั้นถ้าไม่ใช่ว่าคณะหมานะ ก็เรียกว่าคณะบุคคลไป มันไม่ใช่ คณะสงฆ์นี่นะ มันฟังไม่ได้เลย นี่แล้วก็มาหาเราเนี่ย อย่างนี้แล้วก็จะไปประชุมกันวันที่23ที่สวนยังทำก่อน อันนี้มันมาโดนตั้งแต่พระกรรมฐานทั้งนั้นทั้งนั้น เพราะมีแต่สิ่งเลวร้ายทั้งนั้นมาโดน จึงต้องออกมาชำระกัน เราพูดเท่านั้นแหละคอยฟังกันแล้วกัน เราพูดเพียงแค่นี้ จะเริ่มขึ้นอีกแล้วเนี่ย เรื่องมหาภัยต่อชาติต่อศาสนา ไปด้วยกันทั้งคู่ทั้งคู่มาพร้อมกันเลย ทางนี้ก็ต้านทั้ง เพื่อชาติเพื่อศาสนาไปด้วยกันเพราะศาสนากับชาติอยู่ด้วยกัน นี่ก็จะมาโจมตีเอา เรื่องพุทธศาสนิกชนชาวไทยทั้งประเทศให้เป็นบริษัทบริวารเครื่องมือของตน เมื่อได้ปราบพระสงฆ์ทั้งหมด ลงได้แล้วพระสงฆ์ รับจะสั่งพระสงฆ์เหล่านี้ออกไปประกาศ สอนญาติโยม สอนแบบนั้นแหละ แบบมหายักษ์มหาภัยแต่เอาผ้าเหลืองออกไปเป็นโล่บังหน้า ให้สมกับ ชื่อกับนามว่าพุทธศาสนิกชนนี้นับถือพุทธศาสนา เมื่อผ้าเหลืองออกมานี่พูดอะไรอะไรนี่จะตกจะเถียงจะอะไรนี่ก็กลัวเป็นบาปเป็นกรรม ก็หมอบอยู่นี่ก็เหยียบไปเหยียบไปที่แหลกศาสนาแหลกชาติก็แหลก ไปตามๆกัน <coughs> พูดให้กงสับแสงอย่างนี้เราไม่พูดอย่างอื่น นี่แหละภาษาธรรมพูดอย่างนี้เลย เราจะพูดอ้อมค้อมไปอย่างอื่นไม่ได้ <coughs> นี่กำลังดันเข้ามาเอากำลัง ของ พุทธศาสนานี่ออกไปตีชาติบ้านเมืองให้แหลก เพราะกำลังของพุทธศาสนานี่ คนเกือบจะว่าทั่วประเทศไทยนับถือพุทธศาสนา จะเอากำลังของพุทธศาสนานี้มาอยู่ในเงื้อมือของตน ซึ่งเป็นม้าไฟต่อชาติต่อศาสนาอย่างยิ่งนี้แล้วเข้าไปเหยียบ ศาสนาหมดแล้วก็เหยียบชาติไปให้หมดไปตามๆกัน นี่ยัง น่าวิตกวิจารณ์มากอยู่นะมหาภัย <coughs> เวลานี้ขึ้นทุกแง่ทุกมุมทีเดียว แล้วสุดท้ายมาทางศาสนาก็เป็นพระป่าแล้วออกมา <coughs> อยู่ในป่าในเขาท่านเคยสนใจกับอะไรเมื่อไหร่ <coughs> การบ้านการเมืองท่านไม่เคยสนใจ ขั้นแล้วก็ได้หมุนติ้วออกมาช่วยชาติช่วยศาสนานั่นแหละไม่ใช่อะไร เดี๋ยวนี้พระกรรมฐานเลยจะตาย <coughs> เพราะพวกนี้ตามเผาไปทุกแห่งทุกหน จึงต้องออกมาละ ไม่ออกมาไม่ได้หมดจริงๆนะหมดเลย หรือว่าเป็นอะไรพวกปริยัติอะไรเหล่านี้นะ เวลานี้ไม่มีน้ำยาแล้วว่างนี้เลยเรา ให้พวกนี้กืนเอาเบ็ดเกาะปากเกาะปากไปหมดแล้ว ไม่มีความหมายอะไรเลย นี่ ลง ที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไร เห็นแก่อะไรจึงทำให้เป็นอย่างนั้นได้ ถ้าเห็นแก่ชาติแก่ศาสนาจริงจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ พระเรียนเหล่านี้มีตั้งแต่สูงสูงทั้งนั้น ตั้งฟาดขึ้นถึงตั้งแต่ ต้นต้นขึ้นไป จนถึงเจ้าฟ้าเจ้าคุณถึงสมเด็จ แล้วก็กลายมาเป็นภัยต่อศาสนาเสียเอง นี่แหละที่ว่ามันไม่มีน้ำยา จะให้ว่าอย่างไง หลักธรรมหลักวินัยมีอยู่เรียนมาด้วยกันรู้ด้วยกัน อะไรจะกระทบกระเทือนศาสนามันก็รู้กันนี้ แล้วทำไมจึงต้องตั้งหน้าตั้งตามาทำด้วยความหน้าด้าน ถ้าไม่เห็นแก่ดินเหนียวติดหัว คือยศนั่นแหละ ลาภยศสรรเสริญนั่นแหละติดหัว เห็นเพียงเท่านี้ยิ่งกว่าชาติกว่าศาสนาที่ใหญ่โตครอบหัวมันยุคทุกคนนั่นแหละ ในประเทศไทยเหล่านี้ เนี่ยเห็นแต่อันนี้แหละมากกว่านั้น เพราะงั้นจึงยอมเป็นให้เขาเอาเบ็ดเกาะปากเกาะปากไปหมด เลือดสาดไป แล้วก็จะมาเกาะปากกรรมฐานนี่ งัดเลยทันทีกรรมฐาน มาเอาจริงๆนะมาว่างั้นเลยนะ เวลานี้เราก็พูดตรงๆเลยยังวงกรรมฐานเท่านั้น ที่มีหลวงตาผีบ้าองค์เดียวนี่อยู่กองกลางนี่ บอกเลยว่ามาว่างี้เลยเรา ชาติเป็นของเราศาสนาเป็นของเรา ถ้าเรายังไม่ตายหลักธรรมวินัยเครื่องยืนยันเครื่องรักษาความสงบร่มเย็น ซึ่งมีมาแต่ดึกดำบรรพ์มีอยู่เวลานี้อย่ามาทำลายวางนี่เลย นี่เป็นเรื่องทำลายทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องส่งเสริม ใครจะยอมได้ยังไงเราเป็นเจ้าของสมบัติ ศาสนาก็เป็นสมบัติของคนไทยทั้งประเทศชาติก็เป็นสมบัติของคนไทยทั้งประเทศ เราจะยอมให้พวกเปรตพวกผีมหาโจรนี่เข้ามาเหยียบย่ำทำลาย ได้ ลงคอแล้วเหรือเนี่ยพิจารณาพี่น้องทั้งหลาย เวลานี้กำลังแตกเพศแตกภัยเป็นพระออกมาสอนพระที่ออกมาคราวหลังนี้เป็นพระที่ทันสมัยนะ เขาจะเหยียบพระแบบพระพุทธเจ้านี่ออกให้หมดเขาจะเอาพระของเขาขึ้นไปเรียกว่าทันสมัยล้ำยุคล้ำสมัยก็คือพระเทวทัตนั่นแหละ แต่ก่อนทำลายพระพุทธเจ้าพระเทวทัตเวลานี้มาทำลายพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสดาองค์แทนของพระพุทธเจ้าเรา แหลกเหลวไปหมดเวลานี้ นี่แหละกำลังออกเป็นแบบ ผ้าเหลืองแล้วก็ สอนแบบพระ กับพระเทวทัตนะแต่ผ้าเหลืองเป็นผ้าเหลืองที่ให้คนเคารพนับถือ เขาจะว่าอะไรเขาไม่กล้าจะพูดจะไม่กล้าจะพูดทีนี้ก็เหยียบไปเหยียบไปแหลกหมด นี่แหละเอาประชาชนเป็นเครื่องมือให้จำเอาไว้นะ มันจะมาแบบไหนเราเป็นหูคน หัวใจคนฟังให้ดีทุกคนทุกคนนะ นี่ละแบบมันจะออกมาแบบนี้แหละ เวลานี้มันเหยียบย่ำทำลายพระเป็นเครื่องมือหมดแล้ว แล้วกำลังจะให้พระนี่ไป ประกาศ ทำสมัยใหม่ขึ้น ให้แก่ประชาชนทั้งหลายทราบให้จำกันเอาไว้ทุกคนนะ นี่ละคราวนี้ละมันจะกว้านเอาหมดทั้ง ศาสนานี่อยู่ในอำนาจของมันหมด แล้วจากนั้น ชาติไม่ยากอะไรเลยเพราะศาสนาเป็นใหญ่ของประชาชนทั้งประเทศแล้วก็เป็นใหญ่ของชาติทั้งชาติด้วย ประชาชนเมื่อประชาชนไม่เห็นด้วย แล้วประชาชนไม่เห็นด้วยคือประชาชนที่เป็นภัยต่อชาติต่อศาสนา ไม่เห็นด้วยกับผู้ที่ รักษาความดีงามที่นี่มีกี่คนผู้รักษาความดีงามนอกนั้นมีแต่เป็นมหาภัยเหยียบแหลกไปทันทีเลยเข้าใจไหมเนี่ยถ้าได้ประชาชนไปเป็นเครื่องมือแล้วเป็นอย่างนั้นให้พี่น้องหลายจำเอาไว้นะ เวลานี้กำลังออกแผนนี่นะ <coughs> เอาศาสนาเป็นโล่บังหน้า จะให้พระที่สอนญาติสอนโยมต่อไปเอาพระ เหยียบพระแหลกแล้วก็เอาพระเป็นเครื่องมือไปสอนประชาชน ใน เพศของพระ เวลาสอนจะไม่สอนแบบเพศของพระพุทธเจ้านะ จะสอนแบบเทวทัต บ้านเมืองเราทุกวันนี้อยู่ไม่ทันสมัยไม่ทันการ ให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้นจะทันเหตุทันการทุกสิ่งทุกอย่างมันจะปลอมแปลงขึ้นมา ให้ล้ำยุคล้ำสมัยให้เราเคลิ้มหลับไปนี่เหยียบเลยเข้าใจไหม นี่ละที่แฝงมากับเพศของพระคือเทวทัตจะแฝงมา ในคำพูดคำจา นโยบายพิธีต่างๆมันจะมาแฝงมากับเพศของพระจำให้ดีทุกคนนะ <coughs> เวลานี้กำลัง ออกแผนนั้นออกแผนนี้เริ่มต้นมา ตั้งแต่ นานเท่าไหร่มีตั้งแต่เรื่องที่จะทำลาย ชำระกันมาเป็นลำดับลำดาก็ไม่พ้นพระป่านะ ชำระกันมาทุกครั้งทุกครั้ง พระป่าละเป็นหลักใหญ่ ชำระ ให้ ล้มลงไปล้มลงไปมีกี่ครั้งกี่หนมาตั้งแต่มหาคณิสงคณิสอน เรื่อยมานี่ก้าวขึ้นมาหาสมเด็จพระสังฆราชนี่ จากนั้นกลับมานี่อีกเนี่ย นี่ก็ซัดกันมาเรื่อยเรื่อยอย่างนี้นะ นี่ละนี่สมเด็จสังฆราชที่ว่าจะตั้งให้ผู้ทำงานแทนสมเด็จสังฆราชก็เงียบไป ไม่เงียบไม่ได้วางนี่เลย เพราะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่โตมากที่สุดความหมดทั่วประเทศชาติศาสนาเลย เพราะเป็นภัยมหาภัยที่สุดคือมาตั้ง คนอุปผู้อุปถากสมเด็จสังฆราชด้วยความหวานปากให้คนเชื่อ มาตั้งหวานปาก นั่นแหละมันขุมอำนาจของมันอยู่นั่น ขุมอำนาจขุมเงินขุมทองขุมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นั่นหมด อยู่ในที่ตั้งสมเด็จสังฆราชนั่นนะใครอ่านก็อ่านกันนะนี่อ่านแล้วนะ เพราะงั้นจึงไม่ยอมให้ตั้งบอกเลย ตั้งก็ฟัดกันเลย ตั้งเมื่อไรชาติศาสนาจมเมื่อนั้นเลยนี่คือสังฆเภทเข้าใจไหม สังฆเภทท่านเรียกว่าอยู่ในอนิยกรรมอนันตริยกรรม5ประการ ที่เป็นโทษหนักมากที่สุดในโลก 1ฆ่าบิดา 2ฆ่ามารดา 3ฆ่าพระอรหันต์ 4ทำลายพระพุทธเจ้าแม้ไม่ตายก็ตาม 5ยุยง สงฆ์ให้แตกจากกันเป็นสังฆเภทนี่เวลานี้ถ้าสมมุติว่าตั้งเป็นสังเป็น ให้ผู้ทำหน้าที่แทนสมเด็จสังฆราชเมื่อไหร่นี้ ทั้งมหานิกายทั้งธรรมยุตมหานิกายก็จะแตกกันในวงมหานิกาย ผู้เห็นด้วยผู้ไม่เห็นด้วยนี่ก็ฟัดกันแตก ทีนี้ทางธรรมยุตนี่ทั้งฝ่ายปฏิบัติทั้งฝ่ายปริยัติแตกกันไม่มีชิ้นดีเลย ทั้งฝ่ายธรรมยุตมหานิกายนี่แตกกันทั่วราชอาณาจักรไทยเลยเพราะตั้งเหตุผลที่ตั้งสมเด็จสังฆราชขึ้นมา ด้วยการขัดแย้งกันไม่มีใครเห็นด้วยผู้ไม่เห็นด้วยก็คือผู้เป็นธรรม ตามหลักพุทธศาสนาผู้เห็นด้วยก็ผู้คือผู้ที่ถูกเอาเบ็ดเกาะปาก ให้มาทำลายศาสนาทั้งสองฝ่ายนี้จะฟัดกัน นี่เรียกว่าสังฆเภทงานนี้เป็นงานที่หนักมากตั้งขึ้นมาอะไรแหลกเมื่อนั้นเลยเพราะงั้นจึงให้ตั้งขึ้นมาได้เอากันตรงนี้เลย เข้าใจแล้วเหรอนี่แหละสังฆเภท5ประการเรียกว่าอนันตริยกรรม5 เป็นกรรมที่หนักมากที่สุดในโลกท่านบอกไว้แล้วมีอยู่5ประการ ถ้ายังมีสติใจอยู่อย่าทำเป็นอากาศท่านยังเตือนเอาไว้ นี่มันยังกล้าทำอยู่อย่างนี้เห็นไหมล่ะนี่ก็ได้ตีกันออกแล้ว ยันกันอยู่เวลานี้ นี่เรา ที่ คอขาดบาดตายก็จะอยู่จุดนี้ถ้าขึ้นมาแล้วก็ซัดกันเมื่อนั้นคอขาดกันเมื่อนั้นแหละนะนี่ อันนี้พออันนี้เบาๆลงไปแล้ว ด้วยเหตุผลของทางนี้ อ้างไปทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ไม่มีที่ค้านมาได้เพราะเป็นความถูกต้องตามหลักธรรมและวินัย ไปแล้วอันนั้นค่อยสงบลง มันจะขึ้นอีกแง่ไหนไม่รู้นะ เรื่องสงบสงบเวลานี้ แล้วที่นี่ตั้งอันนี้ขึ้นมาแล้วนี่ จะมาโกยเอาสมบัติของพุทธศาสนา ทั่ว ประเทศไทยหรือทั่วดินแดน ในบรรดาพุทธสมบัติของพุทธศาสนาเอาเป็นส่วนของบุคคล บุคคลจะเป็นส่วนยักษ์ส่วนหมาส่วนอะไรเราก็ไม่รู้ละนะนี่กำลังขึ้นแล้วเวลานี้ ขึ้นแง่นี้ว่ากันจำเอามีแต่แง่ที่เลวร้ายทั้งหมดฟังไม่ได้เลย สมบัติของศาสนาเอาไป เป็นเรื่องของบุคคลไม่เคยมีมาตรการไหนๆ พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติเองเป็นพื้นฐานแห่งสมบัติของพุทธศาสนาใครจะมาแยกแยะไปเป็นสมบัติของผู้ใดไม่ได้ทั้งนั้น นี่ก็จะเป็นเอาไปเป็นคณะมาแยกแยะเข้าใจไหมล่ะ นี่ละอันหนึ่งจะเอากัน กำลังจะเริ่มกันแล้วนะ มันเป็นอย่างนั้นนะไม่มีเรื่องที่จะก่อความ สงบร่มเย็นให้แก่ชาติบ้านเมืองมีตั้งแต่เรื่องก่อความ เสียหายตลอดเวลา เรื่องนี้อีกแล้วจะขึ้นเรื่องใหม่อีกนะ ขึ้นตลอดทีเดียว เนี่ยมันเลยจะตายคนดีคิดดูที่อย่างพระกรรมฐาน ท่านอยู่ในป่าในเขาท่านมาสนใจอะไรกับ บ้านกับเมือง ท่านก็ยังได้บึกบืนออกมาก็เพราะเห็นแก่ชาติแก่ศาสนา ซึ่งเป็นหัวใจรวมของคนไทยทั้งชาติได้แก่พุทธศาสนานี่เป็นสำคัญ ชาติไทยอยู่ได้ศาสนาอยู่ได้เพราะคนไทยมีความรักชาติรักศาสนา นี่มันกำลังเข้ามาทำลายเพราะฉะนั้นต่างคนต่างออกมากำจัดปัดเป่ากันแม้อยู่ในป่าในเขาก็ต้องได้ออกมาอย่างนี้แหละท่านมาท่านเอาหลักธรรมหลักวินัยออกมามาแจงทันที นี่ที่สงบไปเพราะอันนี้เหนือกว่าเหนือกว่า แล้วขึ้นนี่เอานี่ขึ้นมาอีก นี่ ก็คือว่า พวกฆราวาสพูดอย่างงามๆปากนะ พวกฆราวาสมาแย่งสมบัติพุทธศาสนาไปเป็นสมบัติของตน นี่ ถ้า พูดอย่างไพเราะก็พูดอย่างนี้เลยนะถ้าพูดให้เต็มศัพท์เต็มแสงก็คือว่าจะเป็นหมามาแย่งสมบัติของพระพุทธเจ้าว่างั้นเข้าใจเหรือ เอาละวันนี้เอาแค่นี้ก่อน ยังไม่เอามากแล้ว นี่แหละมันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ
มาจากไต้หวันนะ
ฮะ
มาจากไต้หวันนะ
ไหนไต้หวัน
นี่ครับสีแดง
นี่เหรอ แล้วไม่รู้ภาษาไต้หวันนะ
หลวงตาบอกว่า ถ้าดีใช่ไหมคะภาษาไต้หวันเขาเรียกว่าเฮา
ฮะ
ถ้าคำว่าดีดีมากอ่ะผู้เห่าเห่าเห่า
เฮาเฮา
เห่าเห่าเห่าแปลว่าดีดีค่ะ
เฮาเฮา
พูดตัวเอง
ถ้ากัดแล้วว่าไง คือเฮา
กัดนี่คนละ
เฮาเฮา
เห่าเห่านี่แต่ภาษาไต้หวัน
นี่เรียกว่าดีมาก
เจ้าค่ะ
ถ้ากัดแล้วเป็นยังไงจะว่าดีแค่ไหน คือเห่าเฉยก็ดีมากแล้วถ้ากัดแล้วเป็น เห่าเห่า
谢谢ขอบคุณมากเจ้าค่ะนี่
นะมันฟังไม่เข้าเรื่องละ
หลวงตา เขาแปลถูก
พอพูดภาษาไทยได้
เขาพูดภาษาไทยได้
เหรอ
ค่ะพอพูดได้ค่ะนิดหน่อย
พูดภาษาไทยได้ฮะ
พูดภาษาอะไรไม่ได้
ภาษาไทยได้บ้างครับ
เขาพอไทยได้เขาพูดภาษาไทยได้บ้างเจ้าค่ะ
พูดภาษาไทยได้บ้างครับ
พูดไทยได้บ้างเหรอ
ครับ
พอพูดได้บ้างนิดหน่อย
หลวงตา หนึ่งไม่ทราบนะขอถ่ายรูปหนึ่งใบได้ไหมเจ้าค่ะ
จะขอถ่ายรูปครับ
สองสอง
ข้อหนึ่งขอถ่ายรูปจะได้ไหมข้อ
สอง
สอง
No no no
ไม่
สอง
ตามีดูเอาเขาดูกันทั้งนั้นดู
ข้อสอง
No เข้าใจไหม No
อ๋อตาไม่ค่อยดีค่ะ
ปัดแล้วนะไม่ เอาไม่
Bad eye
แสงแฟลชไง
Oh, I see.
cannot touch the light ค่ะ
Okay, understand. เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ The สอง呢ไม่ทราบคิดว่าชาตินี้呢ชาตินี้ปฏิบัติสำเร็จได้ไหมเจ้าค่ะ
What do you mean the second one?
The second one is mean the practice is can get the success for his life.
อ๋อ
ระวัง
ถามว่าชาตินี้ถ้าปฏิบัติแล้วเนี่ยจะบรรลุธรรมได้ไหมในชาตินี้
เขาปฏิบัติแบบไหนล่ะ
ค่ะ He asked how the way you practice.
I practice
If you
Tibet, Nepal, India.
โอ้ยเอาละจะถามไปเถอะ เมืองไทยปฏิบัติกันทั้งบ้านทั้งเมืองไม่ทราบใครได้มากน้อยแค่ไร นี่มาจากไต้หวันเหนือหวันเราจะมาเอาคะแนนไปเลยเรายังไม่ให้ละ
โอเคหลวงตาโยมก็อยู่ที่นี่นะ
เอาละ เอาเท่านั้นแหละ
ไปแล้วคุยไปนะที่ไปแล้วเจ้าค่ะแล้วก็คุยไปนะเนปาลี
ว่าไงอีกโอ้ยขี้เกียจยุ่งวะ มันเหนื่อยแล้วเนี่ย ปวดแข้งปวดขาไม่ทราบเป็นไง เอาเท่านั้นแหละนะเสร็จแล้วก็ให้พร อิทิตังปฏิตังตุมหังทิปเมวะสมิจตุ สาเพปุเรตุสังกปา จานโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวาจันตุสัพ ปะโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ
นี่เอาให้แล้วเนี่ย ฉันแล้ว เอาแล้วเนี่ย มาคนเดียวเลยเนี่ย
มาคนเดียว
อ๋อ อันนี้จะไปแจกไปแบ่งคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง ก็มันก็เรื่องนะเพราะจะเอายามาประคบ มันไม่ลด
โคตร
เราก็ลด
นั่นนั่น